สวัสดีครับเกษตรอีสาน Channel มาอีกแล้วครับพี่น้องครับมาอีกแล้วมาคือเก่าคือเดิม มื้อนี้มาแปลกในจักหน่อยนะครับพี่น้องครับมาค่ำๆมืดๆนี่แหละเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ มาแต่ต่างจังหวัดกลับมาแต่ต่างจังหวัดมาฮอดมื้อเช้าครับพี่น้องครับ ถ่ายเบิ่งยามแลงเลยพี่น้องครับ มื้ออื่นเช้าเป็นวันจันทร์นะครับพี่น้องครับ วันที่6นะครับเด้อ ฤกษ์งามยามดีนะครับพี่น้องครับ ตรงกับเดือนนะครับ กุมภาพันธ์นะครับเด้อ พี่น้องครับบ่าวทัดสิตัดทำสาวเลยเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดถ้าต้นเฮา บ่ทันเมิดหมากก็จะเฝ้าตัดก็ได้นะครับภายในเดือนกุมภานี่ยังทันอยู่ บ่เป็นหยังนะครับฮอดปลายเดือนกุมภาก็ได้นะครับแต่ว่าของบ่าวทัดนี่นะครับ ผลผลิตหมดแล้วนะครับเด้อ สิทำการตัดสาวพี่น้องครับปีแรก เขาตัดประมาณ20เซนความสูงนะครับ ปีที่2มาเขาตัด50เซนเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงนะครับเด้อจากพื้นนะครับ จากโคนต้นขึ้นมา50เซนนะครับเด้อ และก็จะตัดแค่50เซนตลอดไปนะครับพี่น้องครับจนกว่าอายุเขาจะหอด 30-40 ปี การตัดทำสาว พี่น้องครับ อย่าใส่เลื่อยเครื่องนะครับเด้อ ให้ใส่เลื่อยมือเลื่อยโค้งเฮานี่แหละนะครับ เลื่อยลั่นดาเลื่อยโค้งนะครับเด้อ มันจะเฮ็ดให้แผลเขาบ่แตกบ่เวอะนะครับ เป็นอันใดที่พอดีพองามนะครับพี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวทัดจิตัดทำสาวเลยนะครับพี่น้องท่านใดพร้อมกับตัดพร้อมกันนะครับเด้อ จะได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่าวทัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อมื้ออื่นนะครับพี่น้องครับสิถ่ายแล้ว สิถ่ายเฉพาะตอนนะครับ หลังจากมื้ออื่นไปแล้วก็คือรอให้เพิ่นแตกยอดนะครับบ่าวทัดจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ว่าเฮาสิเอาแบบใดยอดจังใดอีกจัง เบิ่งจังติดตามกันไปอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆบ่าวทัดมาบอกพี่น้องบอกถึงความ คืบหน้าในการทำสาวพุทราสามรส นะครับพี่น้องครับปีพ.ศ. 2566นะครับพี่น้องครับ ตรงกับเดือน กุมภานะครับพี่น้องครับวันที่6กุมภาวันจันทร์นะครับเด้อ บ่าวทัดจะตัดประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ เพิ่นก็จะบ่ออกใส่หนาแรงนะครับเพิ่นก็จะออกใส่ต้นฝนพอดีนะครับ สำหรับผลผลิตก็จะไม่ร่วงนะครับพี่น้องครับ เนาะ ถ้าเราตัดต้นปีใหม่นะครับมันก็จะเป็นอันใดที่ค่อนข้างที่จะ ดูแลยากนะครับผลผลิตออกในช่วงหน้าแล้งนะครับ ซึ่งก็คือช่วงเดือน มีนาเมษานะครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าเราตัดช่วงนี้ก็ไล่ไปนะครับ กุมภาเนาะพี่น้องเนาะ มีนาเมษาพฤษภา เริ่มไว้ผลผลิตแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะ นับไปอีก 6 เดือนเฮาก็ได้เก็บผลผลิตขายนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับเนาะ ก็จะหมุนเวียนอยู่จั่งซี้นะครับ ปีหนึ่งก็7 เดือนนะครับเนาะ 7 เดือนพี่น้องครับ พุทราสามรสเฮานี่บ่ได้เป็นผลผลิตตลอดทั้ง 7 เดือนนะครับเด้อ พี่น้องก็ต้องทำความรู้จักกับผมนะครับ พุทราสามรสจะเป็นผลผลิต ในช่วงต้นฝนนะครับ แล้วก็ได้เก็บขายในช่วงนะครับ เดือน มิถุนายนนะครับปลายเดือนมิถุนา หรือกรกฎาสิงหาประมาณนี้นะครับเนาะเก็บไปฮอดเดือน กันยาก็เริ่มเบิดรุ่นแรกแล้วนะครับเนาะ รุ่นที่ 2 ก็เริ่มเก็บอีกนะครับ พี่น้องครับในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ ปลายเดือนพฤศจิกา นะครับเด้อ ในช่วงที่เฮาเก็บรุ่นแรกเบิดรุ่น หลงเหลือกะมีพอได้เก็บได้เล่มเรื่อยๆคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับก็ยังบ่เบิดจนแบบว่า บ่มีเลยจังซี่นะครับก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายนะครับเนาะก็พอได้เก็บอยู่ นะครับ แต่ว่าในช่วง ปีใหม่นะครับเนาะก่อนปีใหม่หลังปีใหม่นี่มันจะดกดกคักดกแน่อีหลีนะครับ พี่น้องครับ ปลูก100 200ต้นนี่จน บ่ไหวพุ่นละครับพี่น้องครับเก็บเนาะ จะถามหาตลาดครับพี่น้องครับบ่พอขายครับสามรสแสงทองนี่ปลูกง่ายขายดีครับพี่น้องครับเนาะ ต้นทุนก็ไม่ถึงกับแพงนะครับ บ่ได้แพงเท่าอินทผลัมบ่ได้แพงเท่าต้นทุเรียนดอกเด้อครับพี่น้องครับ ต้นบ่ถึงร้อยนะครับสำหรับสามรสแสงทองนะครับ สำหรับสวนบ่าวทัดนี่ก็ เป็นสวนนะครับ ถือว่าเป็นสวนต้นแบบให้พี่น้องอยู่ในตอนนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นช่องที่ ก็ คนหูจัก นะครับ หลายพอสมควรนะครับ พี่น้องครับ เป็นช่อง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เกษตรอีสาน Channel นะครับบ่าวทัดกา ถือโอกาสนะครับ มาบอกพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอาจจะยังสับสนอยู่ยังงงๆอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะบ่าวทัดคือบ่เห็นลงคลิปเกี่ยวกับการตัดสาวนะครับเนาะทำสาวต้นบัก ท่านเนาะพี่น้องเนาะต้นพุทราสามรสนะครับ บ่าวทัดจะเริ่มตัดมืออื่นนะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใด สะดวกที่จะตัดพร้อมกันก็ตัดพร้อมกันนะครับ พี่น้องครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับเด้อวันจันทร์นะครับ พี่น้องครับเอามือแบบ เริ่มต้นวันใหม่นะครับสำหรับสัปดาห์ต้นสัปดาห์นะครับ ก็จะทำสาวสูงประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับวัดจากดินขึ้นมากับประมาณ50เซนนะครับเนาะ เพียงหัวเข่านะครับ โดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ซ้ำนี้ตลอดไปที่นี่นะครับ พี่น้องครับจะบ่สูงกว่านี้ ปีถัดมาเราก็จะตัดซ้ำเก่านะครับ ตัดซ้ำเก่าหมายถึงว่า ยอดเขาบ่แม่นว่าเขาตัด สูง50เซนเขาก็จะมาแตกอยู่หม่องนี้บ่แม่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดที่มาแตกอยู่นี่เขาอย่าเอานะครับให้เขามาเอาช่วงข้างล่างนะครับ เขาจะแข็งแรงกว่านะครับเนาะ บริง่ายนะครับหมายถึงว่า เขาจะไม่ฉีกนะครับเนาะ ลำต้นเขาจะแข็งแรงนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ปีแรกบ่าวทัดตัดนะครับ20เส้นนะครับ20เส้นในห้อยเก่านะครับพี่น้องครับนี่ห้อยเก่า นะครับ อ่ะกล้องอาจจะบ่โฟกัสอ่ะโฟกัสแล้วครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เนี่ยปีที่2มาเข้ามาตัด50เส้นสูงกว่าเก่า30เป็น50เลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะส่วนสิออกคลิปอีกเทื่อนึงสำหรับต้นพุทรา หลังจากทำสาวแล้วนะครับพี่น้องครับกะ เดี๋ยวมันจะเด้งให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะว่าเฮาจะไว้กิ่งจังไรแล้วก็ กิ่งเฮาจะอวบจะงามส่ำใดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ไว้จะกิ่งด้วยความเหมาะสมนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับต้นน้อยต้นใหญ่ปลูกได้เฮ็ด7เดือน8เดือนนะครับ9เดือน10เดือนนะครับ สามารถตัดทำสาวได้เลยนะครับเรื่องการตัดทำสาวนี่มันเฮ็ดให้ต้นอวบไว้นะครับใหญ่ไว้โตเร็วกว่าเก่านะครับแล้วก็ออกผลผลิตตรงกับฤดูกาลนะครับ ที่เราต้องการนะครับพี่น้องครับหมายถึงว่าเฮาให้ออกในช่วงใดก็ ตัดตอนใดก็คือนับไป5เดือนถึง6เดือนก็เก็บผลผลิตไกลนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบ่าวทัดสิขอจบคลิปไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ